ถ้าเกิดเกษตรกรกัมพูชา ขายมันสำปะหลังไม่ได้
ค่ะ
ผลกระทบจะเกิดกับผู้คนเกษตรกรคนปลูกมัน และย่อมแสดงความไม่พอใจ รัฐบาลกัมพูชาคงจะบอกว่าให้โทษประเทศไทยแต่แน่นอน
อืม
ถ้าเกิดคนเขาเดือดร้อน ปัญหาจะเกิดขึ้น อันนี้เรามองแบบการตอบโต้ทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
และอาจจะมองไปที่รัฐบาลตัวเองว่าพัฒนาสถานการณ์มาถึงจุดนี้หรือไม่ เพราะอะไร ล่าสุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พิชัยนริพพันธ์ โทรศัพท์มาถึงรายการเมื่อสักครู่ ได้สั่งการแล้ว ห้ามนำเข้ามันสำปะหลังจากกัมพูชาอย่างเด็ดขาดทันที
ห้ามเลยทันทีนะคะ ข้อมูลเดิมของเมื่อวานเนี่ยแค่บอกว่าควบคุมกวดขันตรวจคุณภาพ อันนี้ห้ามนำเข้าในประเทศไทยเลยนะคะ
คุณเอาสมองส่วนไหนมาคิด คุณเอาสมองส่วนไหนมาคิด นะ บ้านที่สร้างที่คุณมีบ้านอยู่ทุกวัน ก็แรง คนต่างด้าว ถนนเส้นทางแต่ละเส้น ก็ใช้ แรงคนต่างด้าว เพราะว่า คนอยู่ในประเทศไทย เป็นคนไทยกันเอง ไม่ชอบงานหนัก ชอบงานสบายๆ